สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ จากบทบรรณาธิการ รัฐประหารเพื่ออะไรเพราะอะไร ระยะเวลา2 เดือนมานี้มีคนสอนหนังสือบางคนในคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสำนักหนึ่งที่หลายคนมองตรงกันว่าสื่อสำนักนั้นได้รับผลประโยชน์ทางการเงินจำนวนไม่ใช่น้อยจากอดีตรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะสื่อสำนักดังกล่าวรับงานด้านประชาสัมพันธ์และจัดอีเวนต์ให้รัฐบาลและหน่วยราชการ กลับไปพูดถึงเรื่องรัฐประหารก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นสิ่งที่สองกระแสแนวคิดในสังคมไทยคือแนวคิดหนึ่งคัดค้าน แต่อีกแนวหนึ่งเรียกร้องถามว่าใครคัดค้านก็ตอบได้ว่ากลุ่มที่คัดค้านมากๆคือกลุ่มนักการเมืองที่เสียผลประโยชน์ แต่ก็น่าอัศจรรย์ใจมากตรงที่แม้นักการเมืองบางกลุ่มจะคัดค้านการรัฐประหาร แต่พวกเขาก็สามารถแทรกตัวเข้าไปทำงานกับคณะรัฐประหารได้ แล้วก็ยังได้รับผลประโยชน์เหมือนเดิม ส่วนกลุ่มที่สนับสนุนการรัฐประหารก็คือกลุ่มที่ไม่พอใจพฤติกรรมโกงบ้านกินเมืองและพฤติกรรมฉ้อฉลปล้นประเทศโดยนักการเมือง เพราะเห็นว่าแม้ประชาชนพยายามต่อต้านนักการเมืองโกงชาติมากสักเพียงใด แต่นักการเมืองโกงชาติก็ไม่ยอมลงจากเก้าอี้แห่งอำนาจรัฐ โดยนักการเมืองโกงชาติจะอ้างแค่เพียงว่า ตนเข้าสู่อำนาจรัฐด้วยการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นหากไม่พอใจพวกเขาก็ต้องรอการเลือกตั้งครั้งหน้า สรุปคืออ้างการเลือกตั้งทั้งที่รู้ว่านักการเมืองจำนวนไม่น้อยโกงการเลือกตั้งตั้งแต่เมื่อโกงแล้วกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่มีปัญญาจับโกง ดังนั้นนักการเมืองโกงชาติก็จึงแสดงอาการกำแหงและอหังการโดยไม่เกรงใจประชาชนแม้แต่น้อย ถามว่าประเทศไทยจะยังคงมีโอกาสเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่ตอบว่ามีและมีอย่างแน่นอน เพราะตราบเท่าที่ทหารยังคงมีอำนาจกองทัพโดยมีอาวุธอยู่ในกำมือ แล้วที่สำคัญคือเมื่อทหารยังไม่สำเนียกในอาชีพทหารแล้วยังคงมีทหารจำนวนหนึ่งพยายามคิดหาอำนาจการเมืองด้วยหนทางลัด เพราะต้องการได้ผลประโยชน์มหาศาลแล้วเมื่อผสมกับเสียงเรียกร้องจากประชาชนจำนวนหนึ่ง โดยทหารที่คิดทำรัฐประหารมีข้ออ้างว่านักการเมืองโกงบ้านกินเมืองเมื่อเป็นเช่นนี้การรัฐประหารจึงยังมีโอกาสเกิดในประเทศไทยได้เสมอ ถ้าเช่นนั้นถามแบบตรงประเด็นว่า ภายในเร็วๆนี้ ประเทศไทยจะเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่ คำตอบคือยังไม่น่าจะเกิดในระยะ 2-3 เดือนข้างหน้านี้ เพราะสถานการณ์ความแหลกเหลวเละเทะการเมืองยังไม่สุกงอม ประกอบกับประเด็นที่ทหารจะใช้เป็นข้ออ้างทำรัฐประหารยังไม่ชัดเจนเพียงพอ ดังนั้นจึงพอจะมั่นใจว่ายังคงจะไม่เกิดรัฐประหารในเร็วๆนี้ แต่ถ้าหากภาพรวมของการเมืองไทยยังคงดำเนินไปด้วยความเละเทะเช่นนี้ไปเรื่อยๆแล้ว เมื่อผสมกับการที่สังคมไทยไม่พอใจพฤติกรรมของนักโทษชายรายหนึ่งที่โกหกว่าจะกลับประเทศไทยมาเพื่อเลี้ยงหลาน แต่สุดท้ายกลายเป็นว่านักโทษชายรายดังกล่าวกลับแสดงพฤติกรรมทางการเมืองแบบกลางกล้าวโดยจงใจละเลยหลักนิติรัฐนิติธรรม และมองข้ามความไม่พอใจของประชาชน และเรายังจะต้องรอดูว่านักโทษหนีคดีอีกรายหนึ่งที่เป็นน้องสาวของนักการเมืองหนีคดีที่ยอมกลับเข้าไทยโดยที่ตนเองได้รับอภิสิทธิ์แบบสุดมหัศจรรย์ เพราะไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว เราต้องรอดูว่านักโทษหญิงรายที่ยังคงหนีคดีจะกลับไทยแบบเท่ๆเหมือนนักโทษชายหรือไม่ หากนักโทษหญิงกลับไทยแล้วได้รับอภิสิทธิ์ล้นเหลือเหมือนนักโทษชาย รับรองว่าก็ใกล้จะเกิดรัฐประหารมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าหากลูกสาวคนเล็กของนักโทษชายถูกดันขึ้นไปกินตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ ก็หมายความว่าสังคมไทยก้าวเข้าใกล้รัฐประหารขึ้นเป็นลำดับ ถ้าหากการเมืองไทยยังคงเละเทะแบบนี้ต่อไปรับรองรัฐประหารมาแน่นอน แต่ไม่มีใครรับรองได้ว่าเมื่อรัฐประหารแล้วบ้านเมืองจะดีขึ้นกว่าเดิม เพราะทั้งหมดทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับสติปัญญาและความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองของคนทำรัฐประหาร หวังว่าหากเกิดรัฐประหารครั้งหน้า คนทำรัฐประหารจะไม่ปัญญาอ่อนทำให้รัฐประหารสูญเปล่าโดยไม่แก้ปัญหาใดๆให้สังคมไทย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ